บทที่ 739
การคาดเดาสุ่มสี่สุ่มห้านั้นไม่มีประโยชน์อะไร จากพลังยุทธของคนผู้นั้น ถ้าหากไม่ทันได้ระวังก็น่าจะมั่นใจได้ว่าจะสำเร็จ7-8ส่วน ทว่าก็ไม่อาจไม่คิดถึงผลร้ายได้ บางทีอาจจะเพลี่ยงพล้ำถูกสังหารหรือถูกจับเป็นไป และนี่เป็นแค่กับดักเท่านั้น สตรีชุดสีเขียวอยากมุมปากขึ้น เอ่ยอย่างเย็นชา ความหมายของปรมาจารย์เล่อคือ คู่เย่ารู้สึกลังเลขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกับดักหรือไม่ ถึงอย่างไรพวกเราก็มาทลายเขตอาคมอยู่แล้ว ทำตามแผนเดิมเถิด ถ้าหากต้องสูญเสียกำลังคนหรือได้รับบาดเจ็บไปสักหน่อย แล้วสามารถค้นหาความจริงในนั้นได้ ก็ถือว่าคุ้มค่า ตอนนี้สิ่งที่พวกเราห้ามเสียไปมากที่สุดก็คือเวลา จากข่าวใหม่ที่ได้รับมากองทัพสนับสนุนของขุมอำนาจอื่นในเทียนหนานกำลังรวมตัวกัน ใช้เวลาเพียง 2-3 เดือนก็สามารถเพิ่มกำลังคนของเก้าแคว้นพันธมิตรได้แล้ว พวกเราจำเป็นต้องกวาดล้างกำลังหลักเขตอาคมของผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดไปจนถึงเมืองถมนภาภายใน1 เดือน ถึงจะเหนือกว่าได้ ถ้าหากปล่อยให้กองทัพสนับสนุน และผู้บำเพ็ญเพียรเก้าแคว้นพันธมิตรร่วมมือกัน
ถึงแม้พวกเราจะยังโจมตีจนพวกเขาพ่ายแพ้ไปได้
แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมก็จะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก สตรีผู้นั้นเอ่ยอย่างไม่รีร้อน ทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านปรมาจารย์เลิกกล่าวขอรับ นักรบอาคมสูงผอมครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วเอ่ยเห็นด้วยเช่นกัน
ส่วนคูเย่านั้นยิ่งไม่สนใจความเป็นตายของนักรบอาคมระดับต่ำจึงไม่มีความคิดเห็นอะไรเช่นกัน สตรีผู้นั้นเห็นเช่นนั้นก็พยักหน้า ริมฝีปากสีแดงระเรื่อขยับเล็กน้อย ไม่รู้ว่ากำลังส่งยันสื่อสารไปหาผู้ใด ชั่วขณะนั้นในกองทัพ นักรบอาคมที่สวมอาภรณ์แบบเดียวกันเกือบ100 คนก็พุ่งเข้าไปก่อนโดยมีนักรบอาคมระดับหลอมรวมคนหนึ่งเป็นผู้นำ ค่อยๆเข้าใกล้ยอดเขามังกรเหลือง นักรบอาคม100 กว่าคนที่อยู่เบื้องหน้ากลายเป็นจุดสีดำๆค่อยๆกรูกันเข้าไปในยังจุดที่แต่เดิมเป็นทะเลหมอก และไม่ได้มีเรื่องแปลกประหลาดอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นคนที่ถือยุทธภัณฑ์อยู่จึงเริ่มมีความกล้าเหาะเข้าไปยังยอดเขา ระหว่างทางไร้ซึ่งสิ่งกีดขวางผู้บำเพ็ญเพียร100 คนไปถึงยอดเขาได้อย่างสบายๆยังคงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นักรบอาคมผอมสูงผ่อนคลายลงและเอ่ยกับสตรีชุดสีเขียวผู้นั้นด้วยความดีใจ
ดูแล้วที่นี่คงถูกพวกเขาละทิ้งไปแล้ว พวกเราให้คนอื่นเข้าไปตรวจสอบเถิด พวกเขารีบร้อนเดินทางไปขนาดนี้ ต้องมีสิ่งของไม่น้อยที่ไม่ทันได้นำติดตัวไปแน่ ช้าก่อน ดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เปลือกตาของสตรีผู้นั้นมิได้ลืมขึ้นขณะเอ่ยอย่างเย็นชา นักรบอาคมสูงผอมได้ยินแล้วพลันตกตะลึง แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ เวลานี้นักรบอาคมร้อยกว่าคนเหล่านั้น ก็เริ่มค้นหาสิ่งของในหอและศาลาที่ถูกล้อมไปกว่าครึ่ง และบางครั้งก็พบศิลาวิญญาณ วัตถุดิบคุณภาพดีต่างๆ นักรบอาคมเหล่านี้ต่างคลี่ยิ้มอย่างเบิกบาน และยัดเข้าไปในย่ามเก็บของนำมาเป็นของตนเองอย่างไม่เกรงใจเลยสักนิด กองทัพนักรบอาคมแต่เดิมที่ก่อตั้งขึ้นจากชนเผ่าน้อยใหญ่ในมู่หลาน ของดีในสงครามใหญ่ นอกจากสิ่งของสาธารณะที่ได้มาจากในคลัง และเมืองแร่อะไรพวกนี้แล้ว ของที่เหลือก็เป็นของใครของมัน เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ นักรบอาคมภายนอกก็เกิดเสียงอืออึงขึ้นอีกครั้ง สงครามที่ไม่ต้องทุ่มเทเช่นนี้ เป็นโอกาสตักตวงสมบัติที่หาได้ยากเป็นอย่างมาก แน่นอนจึงทำให้คนที่เหลือเตรียมพร้อมบุก อิจฉาตาร้อนอย่างสุดๆ สิ่งปลูกสร้างหอคอยจำนวนมากขนาดนี้ ผู้ใดจะรู้ว่ามีของดีซ่อนอยู่มากมายขนาดไหน
ท่านปรมาจารย์เลอท่านดูสิ รออีกชั่วครู่ นักรบอาคมสูงผอม และคูเย่าก็นั่งไม่ติด คูเย่าเองก็เอ่ยปากอย่างลังเลใจ ในเมื่อนักรบอาคมส่วนใหญ่ในกองทัพมาจากชนเผ่าของทั้งสอง พวกเขาทั้งสองจึงไม่อยากให้นักรบอาคมในชนเผ่าของตนเอง ทิ้งโอกาสนี้ไป เพราะทุ่งหญ้ามู่หลานขาดแคลนทรัพยากรในการฝึกบำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ส่วนนักรบอาคมร้อยกว่าคนที่อยู่เบื้องหน้า ล้วนมาจากชนเผ่าเล็กๆ ที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ได้ของพวกนี้ไปก็น่าจะเพียงพอแล้ว สตรีชุดสีเขียว มีสีหน้าราบเรียบทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของคนทั้งสอง แต่ดวงตาคู่งาม พันหลีลงเล็กน้อยอย่างไม่แยแส และดูสลัวลงเล็กน้อยด้วย คูเย่าและพวกมองสบตากันแวบหนึ่ง หลังจากขบคิดเล็กน้อย คาดไม่ถึงว่าจะไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ หลังจากผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งกาน้ำชา นักรบอาคมร้อยกว่าคนพวกนั้น เพื่อจะค้นหาสิ่งของบนยอดเขาไปได้1 ใน 3 ส่วน ในที่สุด สตรีผู้นั้นก็เอ่ยปากขึ้น เจ้าสองคนส่งคนของตัวเองคนละ100คนเข้าไป แล้วทลายเขตอาคมที่ชำรุดลงด้วย หลังจากไม่ต้องใช้จิตสัมผัสตรวจสอบทั้งยอดเขาแล้วข้าถึงจะให้คนอื่นๆ เข้าไปในภูเขา ขอรับตามรับสั่งของท่านปรมาจารย์เลอทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมาก รีบถ่ายทอดเสียงไปยังลูกศิษย์ที่เชื่อมั่นในชนเผ่าของตนเองพร้อมกัน นักรบอาคมอีก200คนจึงพุ่งเข้าไปในยอดเขา และค้นหาสิ่งของอีกครั้ง ราวกับหมาป่าและพยัคฆ์
ดูแล้วคงมีแค่คนพวกนี้ ลมปราณของข้าคงต้านทานเอาไว้ไม่ไหวแล้ว กระตุ้นเขตอาคมเถิด ณจุดหนึ่งบนภูเขามังกรเหลือง มีเสียงของชายชราแซ่หมาดังขึ้นอย่างเงียบๆ เฮ้อ น่าเสียดายจริงๆ ไม่มีปรมาจารย์ของคนหมู่หลานเข้ามาติดกับดักสักคน ชายร่างใหญ่คิ้วงามถอนหายใจออกมา ราวกับว่าเสียดายเล็กน้อย แต่เพิ่งจะเอ่ยได้ไม่นาน เสียงตึงตังก็ดังขึ้นไปทั่วยอดเขา ทุกจุดบนยอดเขาพลันสั่นสะเทือน เวลานี้นักรบอาคม 300 คนที่กำลังหาสมบัติบนยอดเขา พลันหน้าเปลี่ยนสี ไม่ต้องให้ผู้ใดบัญชาการ ต่างก็เฮโลหนีออกไปทั่วทุกสารทิศ นักรบอาคมระดับหลอมรวม3คนที่หลบหนีได้เร็วที่สุดก็พุ่งออกมาหลายสิบจ้างแทบจะในพริบตา แต่ต่อให้ลำแสงหลบหนีของเขาจะรวดเร็วแค่ไหนก็ไม่อาจหนีพ้นอาณาเขตของเขตอาคมใหญ่ได้ เห็นเพียงเหนือยอดเขามีลำแสงหลากสีปรากฏขึ้น หมอกรอบๆด้านที่แดดแต่เดิมสลายหายไป พลันทะลักเข้ามา ชั่วพริบตา หมอกสีเขียวก็หมุนวนเป็นเกลียว กลายเป็นทะเลหมอกขนาดใหญ่จากใจกลางของภูเขามังกรเหลืองอีกครั้ง เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ สีหน้าของนักรบอาคมสูงผอมและขู่เย่า พลันดูไม่ได้อย่างสุดๆ แม้กระทั่งเขียวคล้ำ และสตรีชุดสีเขียวผู้ซึ่งนั่งอยู่บนอสูรยักษ์ กลับมีแววตาเย็นชาเหมือนเก่า หางคิ้วมิได้ขยับ
เป็นกับดักดังคาด น่าเสียดายจริงๆ ถ้าหากไม่ให้สหายกู่ลงมือ ก็น่าจะซ่อนตัวต่อไปได้ จะมีประโยชน์ต่อกองทัพมากขึ้น สตรีแซ่เล่อมองไปแวบหนึ่งก็เอ่ยคำพูดที่ไร้ความรู้สึกออกมา ท่านปรมาจารย์เล่อผู้ที่อยู่ข้างใน คูย่าวกำหมัดแน่น จ้องไปยังทะเลหมอก ดวงตาทั้งสองข้าง เปล่งเพลิงโทสะออกมา ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมคนหนึ่งที่นำทัพไปเมื่อครู่ คือศิษย์สายตรงที่เขาให้ความสำคัญเป็นอย่างมากคนหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าจะถูกข้าศึกจับเข้าไปในเขตอาคมของอีกฝ่าย เพราะกังวลอย่างสุดขีด คนผู้นี้จึงเกิดความคิดช่วยเหลือขึ้นอย่างอดไม่ได้ อย่าเสียเวลาเลย อีกฝ่ายคือผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด ต่อกรกับระดับหลอมรวม2-3คนในเขตอาคมไม่ใช่เรื่องง่ายดายหรือ เกรงว่าพวกเขาคงถูกสังหารหมดแล้ว สตรีชุดสีเขียวกวาดสายตาไปที่คูย่าแวบหนึ่ง แล้วพ่นคำพูดที่ไร้ความรู้สึกออกมา หากเป็นเช่นนั้น ปรมาจารย์เล่อการทลายเขตอาคมก็ให้ข้าเป็นผู้นำเถิด ข้าจะปล่อยแก่นปราณวิญญาณเพลิง ทลายเขตอาคมลงในชั่วอึดใจ จากนั้นก็เผาผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนที่อยู่ในนั้นให้มอดไหม้ หลังจากที่คูย่าวมีสีหน้าเขียวคล้ำสลับกับแดงก่ำแล้ว ก็เอ่ยขึ้นอย่างโหดเหี้ยม กันปราณวิญญาณเพลิง เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วข้าจะให้อสูรแรดยักษ์ร่วมมือกับเจ้า ทว่าแก่นปราณเพลิงวิญญาณของเจ้า เก็บเอาไว้ใช้ในเวลาที่สำคัญเถิด ยิ่งไปกว่านั้น ต้องระวังผู้บำเพ็ญเพียรชายหนุ่ม ที่สังหารเทียนคูผู้นั้นด้วย ข้าสงสัยว่าเขาจะเป็นผู้ที่สังหารปรมาจารย์มู่แห่งชนเผ่าวายุสวรรค์ ถ้าหากเป็นเช่นนั้น อีกฝ่ายก็มีความสามารถไม่น้อย แล้วยังใช้เพลิงมารสีฟ้าที่แปลกประหลาดอย่างสุดขีดอีกด้วย หากไม่ระวังคงติดกับของเขา
ผู้บำเพ็ญเพียรที่สังหารปรมาจารย์มู่ได้ ได้ยินว่าเขาใช้เคล็ดวิชาอัศนีหลีกหนีนั่นเป็นความจริงหรือ นักรบอาคมผอมสูงได้ยินพลันหน้าเปลี่ยนสี แววตาเผยความหวาดกลัวออกมา ปรมาจารย์เวินเคล็ดวิชาของเจ้า กลัวการต่อสู้ระยะประชิดของผู้บำเพ็ญเพียรมากที่สุด ต้องระวังให้มาก อย่าประมือกับเขาเด็ดขาด ส่งเขามาให้ข้าจัดการเถิด ข้าฝึกฝนคาถาวายุพลิ้วไหว จากความเร็วคงไม่ด้อยไปกว่าอัศนีหลีกหนีของอีกฝ่าย ถึงแม้เพลิงมารและประจุไฟฟ้าสีทองของอีกฝ่ายจะไร้กาจขนาดไหน ขอแค่ไม่เข้าใกล้ก็ไม่มีประโยชน์เลยสักนิด ส่วนความสามารถอื่น เขาเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้น จะเทียบกับข้าได้หรือ สตรีผู้นั้นมีแววตาเย็นชาแวบผ่านไป เอ่ยอย่างทะนงตัวเล็กน้อย ก็ดี คนผู้นี้ต้องปะทะกับปรมาจารย์เล่อเท่านั้น ปรมาจารย์เล่อเทียบได้กับสตรีสายทานสวรรค์ของคนทู คนผู้นั้นไม่ใช่คู่มือแน่ นักรบอาคมสูงผอมได้นินพันผ่อนคลายลง ดูแล้วสตรีชุดสีเขียวผู้นี้คงมั่นใจอย่างสุดๆ เฮ้อ สตรีสายทานสวรรค์ ใบหน้าของสตรีที่แต่เดิมไม่เคยสะทกสะท้าน เมื่อได้ยินคำว่าสตรีสายทานสวรรค์ก็เคร่งขรึมลง เมื่อได้ยินเสียงฮืออย่างเย็นชา นักรบอาคมผอมสูงพลันตกตะลึง เขาเพิ่งนึกได้ว่า ปรมาจารย์เล่อผู้นี้รู้สึกอับอายที่พ่ายแพ้ให้กับสตรีสายทานสวรรค์ผู้นี้ จึงเกลียดที่คนอื่นเอ่ยถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด เรื่องนี้ ความจริงแล้ว นักรบอาคมสูงเอ่ยพึมพำคิดจะเปลี่ยนคำพูด สตรีวัยเยาว์ผู้นั้นพลันโบกมือ ใบหน้าฟื้นฟูกลับมาเป็นราบเรียบอีกครั้ง
เอาล่ะ ต้องรีบทลายเขตอาคม เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้ว เริ่มการโจมตีเขตอาคมเถิด ขอรับ นักรบอาคมผอมสูงผ่อนคลายลง พลางเอ่ยตอบรับกับคูเย่า ตึง ในจุดที่ยื่นมือออกไปในทะเลหมอกแล้วมองไม่เห็นนิ้วทั้งห้านั้น ร่างของนักรบอาคมระดับหลอมรวมคนหนึ่งที่ไร้ศีรษะก็ล้มลงบนพื้น เงาร่างในม่านหมอกที่หนามาก ที่อยู่ไม่ไกลนัก แวบผ่านไป หานลี่ที่รอบกายมีลำแสงสีเขียว ปรากฏตัวตรงนั้นมองไปยังซากศพที่อยู่ไกลออกไปแวบหนึ่ง ยื่นมือออกมากวัก สายรุ้งสีเขียวสายหนึ่งหมุนวนขึ้นไปกลางอากาศจากซากศพนั้น แล้วบินกลับมา เท้าก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวอย่างไม่รีบร้อน หานลี่หยิบย่ามเก็บของของนักรบอาคมนั้นขึ้นมา ตรวจสอบเล็กน้อย แล้วเผยสีหน้าผิดหวังออกมา ด้านในเป็นแค่ขยะ ไม่มีสิ่งของเกี่ยวกับเคล็ดวิชาวิญญาณใดๆ หานลี่ขมวดคิ้วแน่น หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ถึงได้ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง
ในตอนนั้นเอง ด้านนอกของทะเลหมอกก็มีเสียงอึกทึกดังขึ้น คลื่นไอวิญญาณที่น่าตะลึงทะลักล้นออกมาท่ามกลางความอึกทึก จากนั้นเสียงคำรามที่ทุ้มต่ำราวกับฟ้าร้องของอสูรก็ดังสนั่น สั่นสะเทือนจนทำให้ทะเลหมอกสีเขียวหมุนวนเล็กน้อยโดยอัตโนมัติ หานลี่หน้าเปลี่ยนสี กวาดสายตาอันเย็นชาไปรอบๆถึงได้เงยหน้าขึ้นมองไปยังด้านนอกทะเลหมอก แววตาเคร่งขรึม ฉายแวบผ่านไป แต่หลังจากผ่านไปชั่วครู่ มุมปากของเขาก็หยักรอยยิ้มเย็นชาขึ้นชูมือขึ้น ปล่อยลูกบอลเพลิงสีแดงลูกหนึ่งออกมาเผาซากศพที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าให้กลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากนั้นพลันหันกายตรงไปยังใจกลางของทะเลหมอก ชั่วพริบตา ร่างก็สลายหายไปท่ามกลางเมฆหมอกจนไม่เห็นร่องรอย ใจกลางของทะเลหมอก ทั้งยอดเขาถูกแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกยังคงเป็นหอคอยที่ผุพัง ส่วนหลังกลับแตกต่างกันเป็นอย่างมาก หอคอยแท่นหยกที่สมบูรณ์พลันตั้งตระหง่านอยู่ และบางครั้งก็มีผู้บำเพ็ญเพียรบินออกมาจากข้างใน ตรงไปยังทะเลหมอกแล้วแยกกันออกไป ชายชราแซ่หมาและชายร่างใหญ่คิ้วงาม อยู่กลางอากาศเหนือหอคอยไปหลายสิบจั้ง ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ แล้วมองไปทางกองทัพนักรบอาคม ใบหน้าล้วนเคร่งขรึม